ช่วงฤดูฝนนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่หญ้าเนี่ยขึ้นเร็วมากแล้วก็ รกมาก ถ้ารกมากๆ เดี๋ยวก็งูเข้าบ้าน จะจ้างเขาตัดก็ครั้งละ500 500เราก็ไม่มีเงินประมาณ2อาทิตย์หญ้าก็จะสูงมากละวันนี้เราก็เลยมาทำการฉีดยาหญ้า แต่การฉีดยาหญ้าต้อง ปิดให้มิดชิดนะคะ หน้าตาหรือว่าผิวพรรณก็ใส่บูทใส่อะไรให้เรียบร้อย เดี๋ยวจะพาไปชมการฉีดยาฆ่าหญ้าของบ้านสวนป้าอ้อยกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการฉีดยาหญ้ากัน อันนี้เป็นที่ฉีดแบบเป็นปืนนะคะ มันจะเป็นแบบใหม่ที่เราสั่งซื้อทางออนไลน์มา ผู้หญิงก็ ฉีดได้ เดี๋ยวเราไปฉีดกันเลยค่ะ แล้วเรากดสวิตช์เอง แล้วก็น้ำก็จะออกมาเป็น นี้เลยค่ะ เป็นแบบปืนเลยนะคะ มันก็จะง่ายแล้วก็สะดวกกับที่เราได้ฉีด เราไม่ต้องเดินไปไกล ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะคะ ที่ ภาชนะที่เราจะ ใช้ฉีดเนี่ย มันจะมีเสียงดัง เพราะว่ามันใช้แบตเตอรี่นะคะ มันก็จะดังเป็นแบบ ตึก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 เลย แต่ก็ไม่ดังมาก ก็สะดวกค่ะ แต่การ ฉีดเนี่ยมันจะต้องมียาฆ่าหญ้าเราก็ไปซื้อมาแล้วก็มาผสมน้ำตาม จำนวนที่เขาบอกมา แล้วก็ใส่แกลลอนแล้วก็ เอามาฉีดได้เลย มันจะหนักในช่วงเอาน้ำใส่น้ำยามาเนี่ยแหละ นี่ค่ะปืนฉีดนะคะ สะดวกสบายค่ะเดี๋ยวนี้ สั่งซื้อทางออนไลน์แล้วเราก็เอามาฉีดโดยไม่ต้องพึ่งผู้ชายเลยนะคะ ผู้หญิงก็ทำได้ค่ะ เพราะมันเบามาก แต่การฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ ต้องฉีดเฉพาะวันที่แดดจัด และก็ร้อนจัดนะคะ จะได้มีประสิทธิภาพดีมากขึ้น